ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับแล้วก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ครับมาอยู่กับเกมใหม่นะ Martial Sword ตำนานรักนิรันดร์นะครับก็เป็นเกม mmorpg นะครับ แบบ จีนๆนะครับก็ตอนนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์เปิดแค่3เซิร์ฟนะ พอเปิดใหม่สดๆร้อนๆมาดู
ชายตาติ้วครบอายุธรรม รับดาบตีกลางอกซิด
อาชีพกันดีกว่านะ ว่ามีอาชีพอะไรบ้างนะอาชีพแรกคือ
ทวนคงไม่โลหิตคุมมัว
หลิงเซียว โจมตีภายนอกระยะใกล้นะ
ไว้ชื่อผู้คลั่งสงคราม
โอ้ดาบคู่ด้วย เขาไม่เรียกว่าดาบดิเขาเรียกว่าหอกนะ สามารถ
พบความต้องใจ
ปรับเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะ
ผูกม้าก็อยู่ข้าง
หอกคู่อันนี้หอกคู่
เพลงบรรเลงของข้าไม่มีใครเอาชนะได้
สงโหล โจมตีภายในนะครับระยะไกลควบคุม support นะเหมือนเป็นพระนะครับตัวนี้
เอาชนะข้าได้ เจ้ามันไกลแค่ไหน
นี่คือจอมยุทธดาบสวรรค์ครับ โจมตีภายนอกระยะใกล้นะ ก็เท่นะครับดาบใหญ่ด้วย โล่เนื้อนะน่าจะเป็นแบบพวกสายแท้งนะมันนะ
กระบี่ดำ
ซิงเฉิน
ใจประสาน
ก็เป็นนักกระบี่นะครับ โจมตีภายในนะครับระยะไกลนะ นี่มีตัวผู้หญิงด้วย
ไอหนาวตกเหนือกระบี่ เสียงดังออกใต้ขุยกี่แห่ง
ก็เดี๋ยวไปดูนะว่าอลังการขนาดไหนผมเล่นตัวนี้ดีกว่าครับ
ใครว่าหญิงสู้ชายไม่ได้
ทวนคงไม่เปื้อนโลหิตมัว
หลิงเสี่ยว
ไว้
ถือหอกคู่นะ
คลั่งสงคราม
เท่ดี ก็เป็นเกม mmorpg นะครับ แบบ จีนๆนะครับพวกจอมยุทธอะไรแบบนี้เนาะก็สามารถปรับแต่งตัวละครได้ ผมขาวดีกว่า สามารถปรับหน้าตาได้ด้วยนี่ ไม่ธรรมดา ก็ตั้งชื่อนะผมจะตั้งชื่อว่า ชื่อผมละกัน Getkung โอเคเลยสร้างตัว ก็ เปิดตอน 10 โมงนะเปิดแล้วเนาะวันที่ 23 นะครับเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยผมก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะ เป็นเกมที่น่าสนใจเกมนะครับตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู gameplay กันเลยดีกว่า อ๋ออันนี้ เป็นมุมต่ำมุมสูงแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะ โอ้โห คนเต็มเลย เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆ ก็ เป็นแนวเก็บเลเวลนะพวก mmorpg นะครับแล้วก็ทำสงคราม PVP อะไรแบบนี้เนาะ ตอนแรกก็ เก็บเลเวลไปก่อนแล้วกัน ภาพสวยจริง โอเคก็
ทำไมข้าอยู่
auto ไปเรื่อยๆนะเมื่อนะเกมอย่างนี้เล่นง่าย เดี๋ยวไปดูระบบ gameplay กันขอเก็บเวลสักแป๊บหนึ่ง ก็หลังจากหายไปสักครู่นะเพื่อนๆนะผมไปเก็บเวลมาตอนนี้ เลเวล40แล้ว ก็ใช้เวลาไม่นานนะประมาณชั่วโมงเนาะ อันนี้ผมก็อยู่เซิร์ฟหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมาลองดู gameplay กันเนาะเป็นไงนี่ดูมีการหันได้ด้วย มันมีระบบ bot นะเรากดที่ มุมด้านขวาเนาะจะมีโปรแกรมเยอะแยะเลย กดคำว่าเล่นเองครับเพื่อนๆ ตัวละครเราก็จะปล่อย skill นะตามที่เราเรียงไว้เนาะ ถ้าเราสู้ได้สู้ไหวนะมันก็จะ bot ไปเรื่อยนะพวกนี้ ก็เลเวลตันน่าจะแบบ100กว่านะเพื่อนนะตอนเนี้ย เพราะว่าตอนนี้มันมีแผนที่โอ้โหถึง เลเวล80 140เลย160เลยถ้าเพื่อนเห็นดูด้านบนตรงกลางเนาะจะมีเลข140กับ160เนาะ นั่นคือเลเวลของ monster นะครับ นี่ผมก็มาลอง gameplay ให้ดู ก็ประมาณนี้สกง skill สวยงามดีครับเพื่อนๆ ก็ลองมาเล่นกันดูครับเพิ่งเปิดใหม่วันนี้เอง เดี๋ยวเรามาดูระบบกันมั่ง ที่เห็นเดินตามข้างๆนี่คือสัตว์เลี้ยงของเรานะเพื่อนนะตัวใหญ่เท่าเราเลย เด่นจะเด่นกว่าเราด้วยซ้ำดู ก็เดี๋ยวเรามาดูนะมีระบบอะไรกันบ้าง นี่กดด้านขวานะจะเป็นพวกเมนูเต็มไปหมดเลย อันแรกคือชุดแฟชั่น นะครับอันนี้ก็เป็นชุดที่มากับตัวละครเนาะยังไม่ซื้ออะไรชุดแฟชั่นผมว่าน่าจะต้องเติมทองซื้อนะ นี่ก็จะมี ชุดเยอะแยะมากมายนะครับชุดแต่ชุดก็จะเพิ่ม status นะ อย่างชุดนักบอล summer นี้นะเพิ่มเลือด
ฮัลโหลเมย์
7,000เลย
เมย์มาหรือยัง
แล้วก็บวก พลังโจมตี169อะไรแบบนี้เอ้ย196พลังป้องกันนะครับเสน่ห์ แล้วก็จะบวกพวก ค่า stat ไปด้วยนะ อะไรแบบนี้เนาะ เท่ดีเหมือนกันเขาเรียกว่าชุดแฟชั่นแล้วกันนะนี่ อาวุธแฟชั่นก็มีนี่ดู พอเราซื้อนะครับก็จะเพิ่มพวก stack นะครับเลือดพลังการโจมตีใครอยากได้อะไรก็เลือกดูนะครับ ก็ สวยดีครับเพื่อนๆชุดแฟชั่นเยอะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
รวมถึง ด้านบนหัวก็ได้ครับสามารถติดได้ด้วย เท่ไปอีกแบบ อันนี้คืออะไรเอ่ย
สวัสดีครับทุกคน
แม็กอัพนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูระบบอื่นกันบ้าง
สวัสดีครับ
ระบบพักดีกว่าเพื่อนเกมพวกนี้ต้องมีพักอยู่นะมีการ PVP ชิงดินแดนอะไรแบบนี้เนาะอันนี้คือผมตั้งพรรคของผมมาเนาะ มีระบบฉายาอัปเกรดนะมีเงินเดือนด้วย มีเงินเดือนให้กับทุกคนนะครับในพรรคเนาะ น่าสนใจ ดินแดนพรรคไหนลองวาร์ปไปดูสิ นี่คือ ดินแดนของพรรคก็คือพรรคของเราแหละ
สวัสดีครับผม
ก็ work อยู่นะระบบพรรค ระบบพรรคนะนี้ แล้วก็จะมีข้อมูลนะครับของพรรคเนาะมีสมาชิกกี่คน อันนี้มีคนเดียวอยู่
ว่าไงครับ
สิ่งปลูกสร้างสามารถ craft นะ craft พวกของต่างๆนะของคนที่อยู่ในพรรคเนี่ยสามารถทำได้หมดเลย
สวัสดีครับผู้เล่นใหม่ครับผม
อันนี้เป็นระบบเมืองนะข้อมูลป้อมเมืองนะ โอเค มาดู ระบบ skill กันบ้าง นี่ ก็
ฮัลโหลเม
สามารถเรียง skill ได้นะครับมีแต้ม skill อยู่นะด้านบน
ย์มาแล้วเมย์ add เพื่อนมาหน่อยนะ
13/41 เนาะ
ไอ้นัทนัทอยู่ป่ะครับนัทอยู่ไหนครับ
ก็ประมาณนี้ ก็สามารถเรียนกันได้นะก็ skill ก็จะเป็นเลเวลไปนะ10 20 30 40นะประมาณนี้เลยแล้วอีกเมนูนะครับก็คือสัตว์เลี้ยง เรามีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะนี่ ก็ตอนนี้ครับผมก็ใส่สัตว์ไปได้2ตัวแล้วนะครับก็จะมีค่าพลังลบอยู่นะสัตว์พวกนี้ก็จะช่วยเราตีด้วย สามารถเพิ่มได้นะครับ กด ยืนยันเข้าค่ายนะครับก็จะเพิ่มพลังลบเราให้มากขึ้นด้วยนะเมื่อนะ เนี่ยคือสัตว์เลี้ยงของผมอันนี้คือตัวหลักนะครับ ตัวที่มี stat เยอะที่สุดนะครับตัวนี้ ระบบเกมก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนี่มันก็จะเดินตามเจ้านายนะก็คือตัวละครของเรา แล้วเขาก็จะช่วยเราตีด้วยนะไม่ธรรมดา อันต่อไปนะอัญเชิญนะ อันนี้ก็คือ คล้ายๆเปิดอาชากาปองอะไรพวกเนี้ยเนาะ เปิดแล้วก็ จะได้สุ่มสัตว์เนาะ ก็จะเป็นแบบ ตัวแบบเกลือๆดีกว่า ก็สามารถแลกได้นะใครที่มีบัตรเนาะเดี๋ยวเกมมันแจกเองเพื่อนๆประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูระบบการตีบวกครับเพื่อนๆนี่ ตอนนี้ผมตีบวกไปแล้วโอ้โหบวก10หมดแล้วเห็นไหม แล้วก็ ค่าพลังก็แบบดีขึ้นมากๆ แต่ในการตีบวกนะก็จะต้องใช้หินนะ ในการตีบวก นี่ ก็จะมีพวกหินตีบวกชั้นหนึ่งนะ ก็จะสามารถตีบวกได้อย่างนี้เห็นไหมครับ ก็จะทำให้อาวุธของเรานะแข็งแกร่งขึ้นมันเป็นเกม mmorpg นะเพื่อนๆนะ ก็จะเป็นการ อัปเกรดพวกอาวุธเนี่ย ทำให้เราสู้กับเพื่อนๆได้เนาะในเซิร์ฟอะไรแบบนี้เนาะ ก็ จะทำให้เราเล่นง่ายดีกว่าพวกสงคราม PVP อะไรแบบนี้เนาะ ล้างหลอมได้ด้วย นี่เป็นระบบตีบวก ลายมังกร อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ จะเป็นการบวก 11หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนี้ แล้วก็จะมีบางระบบนะที่ยังล็อกอยู่นะ ระบบก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีระบบชื่อเสียงนะ ก็จะทำให้เรา อัพ status ของเราได้เพิ่มอีกนะระบบชื่อเสียง ก็จะเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตีพลังโจมตี อะไรแบบนี้ป้องกัน critical นะอะไรแบบนี้นะ ตอนนี้ผมก็ ยังกากอยู่พูดง่ายๆ พอระบบก็ถือว่าดีนะผมว่า แล้วมีระบบ แจกเยอะแยะมากมายเลยตอนเนี้ย ใครที่เข้าเล่นวันแรกๆเนี่ยแจกหนักมากผมนี่ เนี่ยได้ละ เอาไปแลกพวกสัตว์เลี้ยงนะ ถ้ามันมีตัวแดงๆเนี่ยเขาจะให้เราเข้ามารับนะไหมนะ หรือเป็นโปร นี่คือโปรเห็นไหม ซื้อชุดหนึ่ง70 บาทอะไรเนี่ย ก็ถือว่าเข้าท่าอยู่ โบนัส เกมนี้ดีอยู่อย่างหนึ่ง เข้าระบบโบนัสใช่ไหมเวลาเพื่อนๆไม่อยู่จอหรือว่าออฟไลน์ไม่เข้ามาเล่นนะสามารถ กด EXP ออฟไลน์ได้ด้วยนะนี่สามารถมาแลกเอาค่าประสบการณ์ตรงนี้ได้นะเวลาเราออฟไลน์ตอนนอนหรือว่าไม่ได้เล่นเนี่ยนานๆดีไปอีกอย่างหนึ่ง ล็อกอินเปิดเซิร์ฟ วันที่2วันที่3ก็แจกของทุกวัน ใครที่เข้ามาก็มารับของได้นะเนี่ยแจกหมดเลยจะมีของพรฟรีอยู่ ลองเข้ามาดูนะตรงนี้แจกของเยอะมาก ประมูล เราสามารถขายของได้นะเป็นการประมูลกันในเซิร์ฟเวอร์ ก็มาลองดูครับผมก็ลองขายไปหนึ่งอย่างยังขายไม่ออกเลย โอเคเนี้ยมอพวกของที่ต้องเติมตังค์ซื้อนะ ใครมีตังค์ก็จัดไป อันนี้เป็นระบบกิจกรรม ก็สามารถเข้าร่วมได้นะแข่งขัน PVP ได้อะไรได้นะเป็นกิจกรรมรายวันที่มีให้เพื่อนๆเล่นทุกวันนะแล้วก็แจก พวกของนั่นแหละ สามารถมาเข้าร่วมได้ทุกวันเลย จัดทีมหรือจะข้ามเซิร์ฟเล่นอะไรได้หมดเลยตรงนี้ ต้องลองเข้ามาเล่นดูนะผมก็ยังไม่ลองกัน โอเค ก็ตอนนี้ก็แจกเยอะครับข้างบนเนี่ยจะเป็นพวกกิจกรรมมาแจกของหมดเลย สุดยอดครับ ก็ภาพก็ถือว่าสวยนะ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยแล้วก็เล่นเสถียรมากๆเนี่ยคนเปิดเซิร์ฟใหม่แจกของได้ไหมแล้วก็มากดรับรางวัล แจกของเยอะมากครับเพื่อนๆ ก็ใครที่ชอบเกมเก็บเลเวลนะก็ลองเข้ามาเล่นดูแล้วกัน Martial Sword MMORPG นะเกมจอมยุทธเนาะ โอเคเป็นระบบขายของอันนี้ มาถึงวิธีการเล่นง่ายๆเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยเพื่อนๆก็ เกมเก็บเวลก็เก็บเวลอย่างเดียวมันก็จะเป็นระบบ auto ใช่ไหมเรากดด้านซ้ายขึ้นมาก็จะเป็นพวก quest ต่างๆเนาะ แล้วกด quest หลัก quest หลักก็ จะเขียนคำว่าหลักเนี่ยด้านหน้า quest อะแล้วทำ quest หลักอย่างเดียว พอ quest หลักตันแล้วก็ไปทำ quest รองนะแม่นะ ก็จะเป็นระบบ auto แบบนี้เลย ง่ายๆ แป๊บๆเลเวล40แล้วผมเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็เลเวลตันน่าจะอยู่ประมาณ100กว่านะตอนนี้นะ160 180ประมาณนี้แหละ เพราะว่าผมเห็น monster มันมีถึง180อะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ กระโดดมี skill กระโดดให้ด้วยนะเนี่ย โอเคประมาณนี้เดี๋ยวลองเข้าเมืองกันบ้างดีกว่า ไปเที่ยวในเมืองพาเพื่อนๆไปเที่ยวในเมืองกัน วันนี้เซิร์ฟเปิดวันแรกเนี่ยคนแบบเยอะมากนี่มีวิชาตัวเบาเพื่อนดู ว้าว้าโอ้โคตรเท่ กระโดดขึ้นมาเล่นข้างบนได้ด้วยนะ รับของอีกแล้วเนอะ ได้สัตว์เพิ่มไหม นี่ว่ามีถังอะไรมีหีบอะไรเอ่ย สามารถเปิดได้ด้วย แจกของแจกของ เมื่อนวิวอย่างสวย จำดีครับเพื่อนก็ แล้วก็จะมีระบบพวก PVP แล้วก็ พวกอะไรอะสงครามนะ ชิงเมืองชิงอะไรมีหมดเลยเหมือนเกม MMORPG ทั่วไป วิวสวยมาก ก็ประมาณนี้เนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆให้ดูนะก็ เกมก็ค่อนข้างเสถียรลื่นไหลเลยทีเดียวแหละ ก็ผมเล่นเซิร์ฟหนึ่งนะใครสนใจก็ลองเข้ามาเล่นด้วยกันได้ ก็ใครที่สนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันได้แล้วนะตอนนี้ เปิดเต็มรูปแบบ โอเคมีระบบอะไรเอ่ยโอ้นี่คือกระเป๋าของเราของเต็มเลยของแจก ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆนะแล้วก็จะบอกพวก status พวก status ตัวละคร ความสำเร็จนะครับทำ quest เสร็จอะไรเสร็จมันก็จะมา up ตรงนี้นะ สามารถมารับของได้ตลอด รวมๆแล้วถือว่าดีมาก ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับMartial Sword ก็เป็นเกมจอมยุทธนะ mmorpg ลองมาเล่นดูกันโอเคครับคลิปนี้นะเป็นประโยชน์ใครก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคใครจะให้รีวิวเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะเดี๋ยวว่างๆจะ ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆเลย ขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ ว้า